เอาบ่มีตู้ตัวนี้
ยังไงล่ะ อ๋อ
ข้างหน้ายังบ่มาครับนี่แต่ข้างหลัง
มีแต่ข้างหลังครับ
อ๋อ
เอาลง
ยกจากข้างนั่นหลาเอามาใส่ข้างหลังข้างหน้ายัง
เอาลงจากข้างนั้น
เอาใส่ข้างหลัง
สร้างอยู่ครับผม
สิ้นเดือน
สิ้นเดือนก็จะเอามาส่งอยู่
อ๋อ
เรา ต้องเอาไล่นี้ไว้ทางนี้เอาไล่นี้เขา
ต้องเอานี่เข่าต้องเอานี่เข่า
หน้ารถ
เติมน้ำมันถังนะ
มาครับ เดี๋ยวเรายกลงจากไม้ก่อน เข้าไปนั่งไป
เราเอามาทางนี้ครับ มา โอ้ยมันออกจากไม่เดี๋ยว
ออกจากไม้นะ
ระวังระวังหินนะ เดี๋ยว เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เดี๋ยว ยืนกล้องนะ เอาไปเลย
เอาจารย์เอา เดี๋ยวระวังระวังระวัง ระวัง ระวังเข้าเดินสองนะจ๊ะ
โอเค
โอ้ยคนนี้ก็เป็นห่วงจะเติมน้ำมัน เอาตัดนะ
เอา
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ต้องยกดิ
เอา
ติดท้ายเดี๋ยว
ไปตรงๆครับ
มาติดท้ายติดท้ายเดี๋ยว ยกอีกหน่อยนึง
เอา
ยกอีกหน่อยนึง
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาที่สลับกัน
เปลี่ยนกันเข้าไป
ตัวน้อยดิ ตัวใหญ่เข้าไปหลุม ตัวน้อยเข้าหลุมดิ
ตกลงใครน้อยกว่ากัน
นั่นละมองปองพอดีละเติมน้ำมัน
โอเค
อ๋อ
เฮ้ยเหลือหลายอยู่ครับบ่ต้องห่วงละ
โอ้หนักอยู่ดิถือว่าบ่หนักเลย
ขยับมาจากข้างหน้าจากหน้าเนาะ
ได้ เข้าไป ไม่ต้องมาชิดหรอก
มันบ่เลื่อนมั้ย
ว่าจะขี้จนกระแทกมันเลื่อน ไประวังระวังก็ได้ เบาๆ โอ้
เอาไม่ไปไว้นะครับไปลง ผมก็หลายให้
เอาหมดละ
เปลี่ยนจากไม่เป็นเงินบ่ได้บ่
เอารอครับรอไปคั้นใช่ไหมนะครับ
มันเครื่องใส่จักริตครับ
มันเครื่องใส่2 ลิตรเติมจนเต็มเลย ซื้อมาอีก2 ลิตร
จากชั่วโมงได้เปลี่ยนอันหนึ่ง
ยีเว้ยเอาหา4 ชั่วโมงแรกงานแรกเปลี่ยนทิ้งเลย แล้วก็ต่อไปทุกๆ20
ใส่เบอร์อย่าง
เบอร์30ครับ
ทุกๆ20 ชั่วโมง ทุกสิหน่อยจ้ะ
บอครับ
อ๋อ งานแรก
งานแรก
ต่อไปก็ 20
แล้วก็ 20แล้วก็ต่อไป40 40 40เลย
อ๋อ มันนี่มีชั่วโมงบอก
มีครับอยู่ นั่นแหละ
นี่เด้แนวเติมน้ำมัน
แม่นเติมน้ำมันเครื่อง
น้องฟิวมิวสิก
เติมน้ำมันเครื่อง
ไอ้ ตรงไหนล่ะที่ทำยังล่ะ
ถามรายละเอียดเลยละ
บ่มีหยังมันก็ใส่คือยังเครื่องทั่วไป
มันพออยู่บ่
เดือดเช็คนิ้วครับ
18ครับ 18หน้า6หลัง6
8 นิ้ว โอ้สบาย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
บายบอก
ครับ
เดี๋ยวเอาออกก่อนก็ได้ นั่น
นี่
เอ้ย ซื้อมาโดนไหมครับ ใหญ่ขั้นโดนไปเนี่ย
เพิ่งเอามานี่ครับ
ตึงเอามากก็
เพิ่งออกมา
มัน
ครับ
อาทิตย์หนึ่ง
ไปเลยแล้ว
นิดนึง
เขาก็ใส่ข้างหลังแล้ว
เออ
รอดตัว
อ๋อ
ใช้ประจูนอยู่แล้วเนาะจูน ใส่เวลางาน ใช้เครื่องปั่นแล้วก็ไป
ลาดุน
อ๋อชุด ขั้นมาหันมาใส่ <laughs>
พระเจ้าบุรีหลายโปรดก็เลยสื่อไม่ครับ
บุหรี่ยังมันน้อยเตะ
แมนกระเจ้าไปกระเจ้าก็โอ้ยคือเอารถคัดต่อยมาแต่กระเจ้าว่า
บ่แม่นเพิ่นว่ารถมาขายอัน ตลาดนัดบ่ว่าซั่น
เอานี่ไปเพิ่นก็สิว่าน้อยคือเอาตัว เพิ่นก็สิว่าคือบ่หกล้ออีกละ
ว่า
บ่เอาหกล้อไปคือบ่10ล้ออีกละ
บ่แม่นอาจารย์
ซิบ่ได้ขายหน้าบ่
เห็นบ่ครับชุดเก่ามันขึ้นตู้สิได้เห็นบ่ล่ะครับ
อ่าแม่น
มันคือรถอันขายอันตลาดนัดเนี่ยครับ
เต๋เพิ่นก็เห็นอยู่เพิ่นก็จูนให้อยู่
จังว่าบ่ถึงนะ
แม่น
อันนี้คือเป็นรถแห่แล้วครับเต็มตัวแล้วทีนี้
บ่ เนี่ยของแท้แล้ว
ซื้อบ่ได้เลยบ่ได้ให้จูนเลยบัดนี้
แน่
นะครับ
ไปไปดิเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ กลับไปกลับมาสั่น
อีร้อยเมีย ร้อยกลับ
เอาเงินมาโอนให้เพิ่นแล้วเสร็จแล้ว
เงินบ่โอนบ่สิกลับแล้วเด้บ่ต้องโอนติ
เออ จ่ายเงินเด้อบ่จ่ายบ่กลับเด้อ
บ่ได้บ่กลับบ่
พอก็ให้เพิ่นยกกลับคืนสองคนเท่านั้นตัวเขาก็
<laughs> บ่กลับไปนั่งเฝ้าอยู่นี่ล่ะ
โอ้โอนเงินบ่ได้ติ อาจารย์โยกเองเด้เครื่องปั่น
บ่โอนเงินนี่
บ่โอนให้โยกเองเด้เครื่องปั่นเด้
อ่ะโอเค